เรื่องอนาถบิณฑิกเศรษฐี พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภเศรษฐีชื่ออนาถบิณฑิกะตรัสพระธรรมเทศนานี้ ความว่าอนาถบิณฑิกเศรษฐีจ่ายทรัพย์ตั้ง54โกฏิในพระพุทธศาสนาเฉพาะวิหารเท่านั้น เมื่อพระศาสดาประทับอยู่ในพระเชตวัน ไปสู่ที่บำรุงใหญ่3แห่งทุกวัน ก็เมื่อจะไปคิดว่าสามเณรก็ดีภิกษุหนุ่มก็ดี พึงแลดูแม้มือของเราด้วยการนึกว่าเศรษฐีนั้นถืออะไรมาบ้าง ดังนี้ไม่เคยเป็นผู้มีชื่อว่ามีมือเปล่าไปเลย เมื่อไปเวลาเช้าให้คนถือข้าวต้มไป บริโภคอาหารเช้าแล้วให้คนถือเภสัชทั้งหลาย มีเนยใสเนยข้นเป็นต้นไป ในเวลาเย็นให้ถือวัตถุต่างๆ มีระเบียบดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้และผ้าเป็นต้นไปสู่วิหาร ถวายทานรักษาศีลอย่างนี้ทุกๆวัน ตลอดกาลเป็นนิจทีเดียว ในกาลต่อมาเศรษฐีย่อมถึงความสิ้นไปแห่งทรัพย์ ทั้งพวกพาณิชย์ก็กู้หนี้เป็นทรัพย์18โกฏิจากมือเศรษฐีนั้น เงิน18โกฏิแม้เป็นสมบัติแห่งตระกูลของเศรษฐี ที่ฝังตั้งไว้ใกล้ฝั่งแม่น้ำ เมื่อฝั่งพังลงเพราะน้ำเซาะ ก็จมลงยังมหาสมุทร ทรัพย์ของเศรษฐีนั้นได้ถึงความหมดสิ้นไปโดยลำดับด้วยประการอย่างนี้ เศรษฐีแม้เป็นผู้อย่างนั้นแล้ว ก็ยังถวายทานแก่สงฆ์เรื่อยไป แต่ไม่อาจถวายทำให้ประณีตได้ ในวันหนึ่ง เศรษฐีเมื่อพระศาสดารับสั่งว่า คฤหบดีก็ทานในตระกูลท่านยังให้อยู่หรือ กราบทูลว่า พระเจ้าค่ะ ทานในตระกูลข้าพระองค์ยังให้อยู่ ก็แลทานนั้นใช้ข้าวปลายเกวียน มีน้ำส้มผอูมเป็นที่สอง ทีนั้นพระศาสดาตรัสกับเศรษฐีว่า คฤหบดี ท่านอย่าคิดว่าเราถวายทานเศร้าหมอง โดยว่าเมื่อจิตประณีตแล้ว ทานที่บุคคลถวายแด่พระอรหันต์ทั้งหลาย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ชื่อว่าเศร้าหมองย่อมไม่มี คฤหบดีอีกประการหนึ่ง ท่านได้ถวายทานแด่พระอริยบุคคลทั้ง8แล้ว ส่วนเราในการเป็นเวลามาพามนั้น กระทำชาวชมพูทวีปทั้งสิ้น ให้พักไถนา ยังมหาทานให้เป็นไปอยู่ ไม่ได้ทักขิไณยบุคคลไรๆ แม้พูดถึงซึ่งไตรสรณะ ชื่อว่าทักขิไณยบุคคลทั้งหลาย ยากที่บุคคลจะได้ด้วยประการฉะนี้ เพราะเหตุนั้น ท่านอย่าคิดเลยว่าทานของเราเศร้าหมอง ดังนี้แล้ว ได้ตรัสเวลามาสูตรแก่เศรษฐีนั้น ครั้งนั้น เทวดาซึ่งสถิตอยู่ที่ซุ้มประตูของเศรษฐี เมื่อพระศาสดาและสาวกทั้งหลายเข้าไปสู่เรือน ไม่อาจจะดำรงอยู่ได้ เพราะเดชแห่งพระศาสดาและพระสาวกเหล่านั้น คิดว่าพระศาสดาและพระสาวกเหล่านี้จะไม่เข้าไปสู่เรือนนี้ได้ด้วยประการใด เราจะยุยงคฤหบดีนี้ด้วยประการนั้น แม้ใครจะพูดกับเศรษฐีนั้นก็ไม่ได้อาจเพื่อจะกล่าวอะไรอะไร ในการที่เศรษฐีเป็นอิสระ คิดว่า ก็บัดนี้เศรษฐีนี้เป็นผู้ยากจนแล้ว คงจะเชื่อฟังคำของเรา ในเวลาราตรีเข้าไปสู่ห้องอันเป็นสิริของเศรษฐี ได้ยืนอยู่ในอากาศ ขณะนั้นเศรษฐีเห็นเทวดานั้นแล้วถามว่า นั่นใคร มหาเศรษฐี ข้าพเจ้าเป็นเทวดาสถิตอยู่ที่ซุ้มประตูที่สี่ของท่าน มาเพื่อต้องการเตือนท่าน เทวดาถ้าเช่นนั้นเชิญท่านพูดเถิด มหาเศรษฐีท่านไม่เหลียวแลถึงการภายหลังเลย จ่ายทรัพย์เป็นอันมากในศาสนาของพระสมณโคดม บัดนี้แม้ท่านเป็นผู้ยากจนแล้วก็ยังไม่ละการจ่ายทรัพย์อีก เมื่อท่านประพฤติอย่างนี้จักไม่ได้แม้วัตถุสักว่าอาหารและเครื่องนุ่งห่มโดย 2-3 วันแน่แท้ ท่านจะต้องการอะไรด้วยพระสมณโคดม ท่านจงเลิกจากการบริจาคเกินกำลังเสียแล้วประกอบการงานทั้งหลายรวบรวมสมบัติไว้เถิด นี้เป็นโอวาทที่ท่านให้แก่ข้าพเจ้าหรือ จ้ะมหาเศรษฐี ไปเถิดท่าน ข้าพเจ้าอันบุคคลผู้เช่นท่านแม้ตั้งร้อยตั้งพันตั้งแสนคน ก็ไม่อาจให้หวั่นไหวได้ท่านกล่าวคำไม่สมควรจะต้องการอะไรด้วยท่านผู้อยู่ในเรือนของข้าพเจ้าท่านจงออกไปจากเรือนของข้าพเจ้าเร็วๆ เทวดานั้นฟังคำของเศรษฐีผู้เป็นโสดาบันอริยสาวกแล้วไม่อาจดำรงอยู่ได้จึงพาทารกทั้งหลายออกไป ก็แลครั้นออกไปแล้วไม่ได้ที่อยู่ในที่อื่นจึงคิดว่าเราจะให้ท่านเศรษฐีอดโทษแล้วอยู่ในที่เดิมนั้น เข้าไปหาเทพบุตรผู้รักษาพระนครแจ้งความผิดที่ตนทำแล้วกล่าวว่า เชิญมาเถิดท่านขอท่านจงนำข้าพเจ้าไปยังสำนักของท่านเศรษฐีให้ท่านเศรษฐีอดโทษแล้วให้ที่อยู่แก่ข้าพเจ้า เทพบุตรห้ามเทวดานั้นว่าท่านกล่าวคำไม่สมควรข้าพเจ้าไม่อาจไปยังสำนักของเศรษฐีนั้นได้ เทวดานั้นจึงไปสู่สำนักของท้าวมหาราชทั้งสี่ ถูกท่านเหล่านั้นห้ามไว้จึงเข้าไปเฝ้าท้าวสักกะเทวราชกราบทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบแล้วทูลวิงวอนอย่างน่าสงสารว่าข้าแต่เทพเจ้าข้าพระองค์ไม่ได้ที่อยู่ต้องจูงพวกทารกเที่ยวระหกระเหินหาที่พึ่งมิได้ขอได้โปรดให้เศรษฐีให้ที่อยู่แก่ข้าพระองค์เถิด คราวนั้นท้าวสักกะตรัสกับเทวดานั้นว่า ถึงเราก็จักไม่อาจกล่าวกับเศรษฐีเพราะเหตุแห่งท่านได้เช่นเดียวกัน แต่จักบอกอุบายแก่ท่านสักอย่างหนึ่ง ดีละเทพเจ้าขอพระองค์ทรงพระกรุณาตรัสบอกเถิด ไปเถิดท่านจงแปลงเพศเป็นเสมียนของเศรษฐีให้ใครนำหนังสือสัญญาเงินกู้จากมือเศรษฐีมาแล้วนำไปให้เขาชำระทรัพย์18 โกฏ ที่พวกค้าขายถือเอาไปด้วยอานุภาพของตนแล้ว บรรจุไว้ให้เต็มในห้องเปล่า ทรัพย์18 โกฏที่จมยังมหาสมุทรมีอยู่ก็ดีทรัพย์18 โกฏส่วนอื่นซึ่งหาเจ้าของไม่ได้อยู่ในที่นู้นก็ดีจงรวบรวมทรัพย์ทั้งหมดนั้นบรรจุไว้ให้เต็มในห้องเปล่าของเศรษฐี ครั้นทำกรรมชื่อนี้ให้เป็นทัณฑกรรมแล้วจึงขอขมาโทษเศรษฐี เทวดานั้นรับว่าดีละเทพเจ้า แล้วทำกรรมทุกๆอย่างตามในที่ท้าวสักกะตรัสบอกแล้วนั่นแล ยังห้องอันเป็นสิริของท่านเศรษฐีให้สว่างไสว ดำรงอยู่ในอากาศ เมื่อท่านเศรษฐีกล่าวว่านั่นใคร จึงตอบว่าข้าพเจ้าเป็นเทวดาอันธพาลซึ่งสถิตอยู่ที่ซุ้มประตูที่สี่ของท่าน คำใดอันข้าพเจ้ากล่าวแล้วในสำนักของท่านด้วยความเป็นอันธพาลขอท่านจงอดโทษคำนั้นแก่ข้าพเจ้าเถิด เพราะข้าพเจ้าได้ทำทัณฑกรรมด้วยการรวบรวมทรัพย์54โกฏมาบรรจุไว้เต็มห้องเปล่าตามบัญชาของท้าวสักกะ ข้าพเจ้าเมื่อไม่ได้ที่อยู่ย่อมลำบาก อนาถบิณฑิกะเศรษฐีจินตนาการว่าเทวดานี้กล่าวว่าทันตกรรมอันข้าพเจ้ากระทำแล้วดังนี้ และรู้สึกโทษความผิดของตน เราจักแสดงเทวดานั้นแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเศรษฐีนำเทวดานั้นไปสู่สำนักของพระศาสดา กราบทูลกรรมอันเทวดานั้นทำแล้วทั้งหมด เทวดาหมอบลงด้วยเสียงเกล้าแทบพระบาทยุคลแห่งพระศาสดากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ไม่ทราบพระคุณทั้งหลายของพระองค์ ได้กล่าวคำใดอันชั่วช้าเพราะความเป็นอันธพาล ขอพระองค์ทรงงดโทษคำนั้นแก่ข้าพระองค์ ให้พระศาสดาทรงอดโทษแล้วจึงให้ท่านมหาเศรษฐีอดโทษให้ในภายหลัง พระศาสดาเมื่อจะทรงโอวาทเศรษฐีและเทวดาด้วยสามารถวิบากแห่งกรรมดีและชั่วนั้นแล จึงตรัสว่าดูก่อนคฤหบดีแม้บุคคลผู้ทำบาปในโลกนี้ย่อมเห็นบาปว่าดีตลอดกาลที่บาปยังไม่ผลิตผล แต่เมื่อใดบาปของเขาผลิตผลเมื่อนั้นเขาย่อมเห็นบาปว่าชั่วแท้ๆ ฝ่ายบุคคลผู้ทำกรรมดีย่อมเห็นกรรมดีว่าชั่ว ตลอดกาลที่กรรมดียังไม่ผลิตผล แต่เมื่อใด กรรมดีของเขาผลิตผลเมื่อนั้นเขาย่อมเห็นกรรมดีว่าดีจริงๆ ดังนี้แล้วเมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมจึงได้ภาษิตพระคาถาเหล่านี้ว่า แม้คนผู้ทำบาปย่อมเห็นบาปว่าดีตลอดกาลที่บาปยังไม่ผลิตผล แต่เมื่อใดบาปผลิตผลเมื่อนั้นเขาย่อมเห็นบาปว่าชั่ว ฝ่ายคนทำกรรมดีย่อมเห็นกรรมดีว่าชั่วตลอดกาลที่กรรมดียังไม่ผลิตผล แต่เมื่อใดกรรมดีผลิตผลเมื่อนั้นเขาย่อมเห็นกรรมดีว่าดี ในการจบเทศนาเทวดานั้นดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลเทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่บริษัทผู้มาประชุมกันดังนี้แล